ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่ในแบบ Arena:Tower Defense เช่นเคยนะฮะก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วเลยนะก็คือวันนี้เราก็จะมารีวิวสกินใหม่กันนะฮะโอเค <laughs> FC at 4 at 4ตามมาโอเคนะก็ วันนี้นะฮะเราก็จะมา รีวิวสกินใหม่กันก็คือสกินของ Reaper นั่นเองนะก็คือสกินนี่ฮะ Vampire Reaper นะฮะวันนี้จะมารีวิวกันนะทีนี้นะฮะวิธีได้ผมสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะก็คือวิธีได้ก็คือคุณต้องเอาแบบ Call of the Night นะฮะก็วิธีได้ก็สามารถไปดูในคลิปที่แล้วได้เลยนะก็ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกินนี้กันนะฮะก็หลังจากที่เราสำเร็จเขาเรียกว่าแบบนี้เรียบร้อยนะฮะมันก็จะมีเมลเข้ามานะฮะก็ นี่ฮะ 5 5 AM Challenge Diary นะฮะก็คือแบบว่า <laughs> จากใครก็ไม่รู้นะเป็นแบบจดหมายปริศนานะก็ผมจะไม่แปลจดหมายนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันยาวมากๆเลยนะเนี่ยมีตั้งแบบว่ามันเป็นไดอารี่นะก็แบบเขียนวันที่1ไปถึงวันที่7เลยนะคือยาวมากๆนะก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเลื่อนให้ไปแปลกันเองแล้วกันนะก็ผมน่าจะแปลแบบว่าไม่แม่นด้วยแหละโอเคนะก็มาเริ่มกันเลยนะก็เนี่ยก็เลื่อนๆมานะถ้าเกิดใครอ่านไม่ทันก็ pause คลิปดูได้นะ เป็นประมาณเนี้ยก็คือแบบว่า day 5 day 6 day 7นะฮะเป็นประมาณนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับ จดหมายนะฮะก็รางวัลที่เขาให้เรามาก็คือสกิน Reaper Vampire นั่นเองนะก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะโอเคก็แล้วก็กดเคมาเรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวให้ดูกันเลยนะก็เดี๋ยวเราใส่มาเลยสำหรับสกิน Reaper Vampire นะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะโอเคนะก็ได้เวลาไปที่ด่าน Alpha Road Sandbox นะเพื่อทำการรีวิวแบบว่าง่ายๆนะ FC 2 คนเลยนะก็เข้ามาสู่ในด่านกันแล้วนะฮะกับ Shift Lock Gaming นะฮะไม่รู้ทำไมนะว่า <laughs> ทำไมช่วงนี้มันติด Shift Lock บ่อยจังโอเคนะก็ช่างมันแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิว Reaper กันเลยนะฮะสำหรับสกินใหม่สกินแวมไพร์นะเริ่มวางกันเลยนะสำหรับเลเวล0ของเขานะก็ทุกอย่างจะเหมือนเดิมเกี่ยวกับ stat นะฮะจะเปลี่ยนแค่หน้าตานะก็เนี่ยหน้าตาของเลเวล0นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นแบบว่า เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟิกแบบว่าเยอะๆหน่อยให้มันแบบว่ามีแสงเงาหน่อยโอเคนะก็เนี่ย หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็แบบว่าเสื้อคลุมนะแล้วก็เป็นแบบว่ามี ขอบม่วงๆนะแล้วก็มีเขี้ยวอยู่สองอันแบบนี้นะแล้วก็ทรงผมก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะแล้วก็ เขี้ยวนะฮะมันจะกลายเป็นแบบเหมือนรูปปีกค้างคาวอะไรประมาณนี้นะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับReaper นะฮะแล้วก็ยังมี hood อยู่ข้างหลังด้วยนะแบบว่าเป็นที่คลุมหัวนะยังมีอยู่นะแต่ว่ามันจมกับผมไปแล้วนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะโคตรไม่เข้า <laughs> ไอ้ hood นี่มันดูโคตรไม่เข้าธีมเลยนะ hood มาอยู่กับชุดคลุมเนี่ยนะโอเคแล้วก็ชุดคลุมก็จะเป็นชุดแบบว่าเท่ๆประมาณนี้เลยนะแบบว่าเน้นเท่นะ สำหรับสกินนี้นะ ก็ถือว่าเป็นสกินที่ค่อนข้างจะสวยอยู่นะสำหรับเลเวล0นะเลเวล1กันเลยนะอัพมานะฮะ เลเวล1ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะผมสังเกตเองหรือเปล่าเลเวล1มันรู้สึกว่าเหมือนแสงไฟ มันจะแบบว่ามันจะสว่างขึ้นนะไม่รู้สิโอเคนะก็มารีวิวเลเวล2กันเลยนะก็เดี๋ยวเราจะให้มันมากล้องมาจ่อข้างหน้าแบบนี้เลยนะให้มันเห็นชัดๆนะโอเคนะก็มาเลเวล2นะฮะ นี่ฮะแล้วสองเสื้อคลุมมันก็จะแบบมีที่คลุมสองชั้นมาแล้วก็แบบว่าเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเสื้อคลุมซ้อนเสื้อคลุมอีกทีเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยนะเนี่ย มันจะมีแบบว่ามีหางออกมาพูดว่าเป็นหางดีกว่าเป็นประมาณนี้มันจะมีหางของชุดเพิ่มออกมาเป็นประมาณนี้นะชุดคลุมซ้อนชุดคลุมอีกทีหนึ่งนะเป็นประมาณนี้ แล้วก็คอปกเสื้อนะก็จะแบบว่าจะสูงขึ้นนะเป็นประมาณนี้ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับเลเวล2นะฮะ ไปตอนที่เลเวล3นะฮะ เลเวล3ก็จะ รู้สึกว่าหน้าตาจะเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวงแหวนที่วิ่งอยู่รอบตัวตามปกติเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบโชลิเคนหรือสักอย่างเป็นแบบดาวกระจายนะแต่ว่าตอนนี้ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นค้างคาวนะเป็นประมาณนี้เป็นแบบค้างคาวบินวิวแบบนี้นะฮะ เป็นประมาณนี้เลยสำหรับ Reaper Level 3นะฮะโอเคแล้วก็มาต่อไปที่เลเวล4กันเลยนะ นี่ฮะเลเวล4ก็จะเท่กว่าเดิมนะฮะก็แบบว่ามีเอฟเฟกต์แบบว่าค้างคาวขึ้นอยู่รอบๆตัวแบบนี้นะแล้วก็แบบว่ามีค้างคาววนแล้วก็ ส่วนข้างล่างสุดนะฮะเป็นพื้นก็จะเป็นแบบว่าโชลิเคนวนอยู่เหมือนเดิมนะก็แบบว่าเป็นดาวกระจายวนนะเป็นประมาณนี้เลยนะก็คือมีค้างคาววนอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ดาวกระจายวนอยู่ข้างล่างนะแล้วก็จะเอฟเฟกต์แบบว่าเหมือนไฟอะไรสักอย่างสีม่วงๆออกมาจากตัวนะแล้วก็รู้สึกว่าเขานะฮะจะกลายเป็นสีม่วงแบบว่ามีแสงไฟเด่นๆเลยนะแล้วก็เคียวก็รู้สึกว่าจะสว่างขึ้นด้วยนะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็มาดูเลเวล5ของเขากันเลยนะก็เลเวล5นะฮะกดอัพไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นตอนกลางคืนนะโอเคนะก็ซึ่งเลเวล5ไม่ว่าจะสังเวยน้อยหรือสังเวยเยอะก็จะหน้าตาเท่าเดิมเลยนะเหมือนกันนะแล้วก็กดอัพมาเลยนะแบบ Reaper เลเวลต่ำนะฮะเลเวล5นี่ฮะ เนี่ยพออัพมาแล้วบรรยากาศรอบๆมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะมืดมากๆเลยนะเป็นประมาณนี้ Reaper เลเวล5นะฮะก็หน้าตาของเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยมีแบบว่าวงแหวนบินรอบๆแล้วก็ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็แบบว่ามีเอฟเฟกต์ไฟออกมาจากตัวนะแล้วก็เรืองแสงชุดเรืองแสงประมาณนี้เลยนะมืดมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะเป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็หน้าบังมือบังหน้าเหมือนเดิมนะแล้วก็อีกมือนึงก็ถือเคียวนะทั้งที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ <laughs> แล้วก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะสำหรับ Reaper ส่วนฐานของเขานะก็จะเป็นฐานแบบเดิมนะก็คือเปลี่ยนแค่หน้าตาแต่ว่าฐานที่ยืนก็เหมือนเดิมนะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับหน้าตาของเขานะเป็นแบบว่าค้างคาวนะฮะเป็น Vampire ซึ่งตรงกลางก็จะแบบมีแบบว่าเรืองแสงแบบว่าตรงกระดุมด้วยฮะก็แบบว่าค่อนข้างเฉียดเท่เลยนะเป็นประมาณนี้สำหรับ Reaper นะฮะโอเคเดี๋ยวจะลองมาตั้งให้ดูกันแต่ละเลเวลกันนะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะโอเคนะก็ <laughs> ถ้าเกิดเราอัพ Reaper มาเป็นเลเวล5แล้วนะฮะแล้วมันกลายเป็นตอนมืดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกลับไปตอนเช้าได้แล้วนะ <laughs> ถึงแม้เราจะกดเคลียร์แบบว่าเคลียร์ entity เคลียร์ tower เนี่ยมันก็ไม่เช้าแล้วนะก็คือถ้าเกิดคุณแบบว่าอยากได้เลยสว่างสว่างอย่าใส่ skin นี้มานะ <laughs> โอเคนะก็มาเริ่มดูกันแต่ละเลเวลกันเลยนะฮะ อ๋อแล้วก็ตอนอัพนะฮะมันจะมีแบบว่าแสงไฟวะวูบมารอบหนึ่งด้วยแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบ มันเป็นแสงแบบว่าฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งReaper นะฮะถ้าเกิดมันอัพไปแล้วตันแล้วมันจะบังคับหันหน้านะก็คือมันจะหันหน้าไปทางตรงนู้นเสมอ แต่ว่าReaper ที่เราจะวางเนี่ยมันดันหันหน้าไปข้างหลังนะฮะอาจจะไม่ค่อยสวยนะสำหรับรอบนี้เพราะว่ามันต้องหัน Reaper ตรงกันข้ามกับตัวใหญ่นะมันหันตามมันไม่ได้นะโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Reaper ทุกๆเลเวลเลยนะก็คืออันนี้ก็จะเป็นเลเวล0นะก็คือจะดูมืดๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เลเวล1นะฮะก็จะเป็นแบบว่าทำให้แสงไฟมันสว่างขึ้นนะเป็นประมาณนี้แบบว่า มีแสงนู่นนี่นั่นนะฮะก็สวยขึ้นแล้วก็เลเวล2นะฮะก็จะ มีแบบว่าเสื้อคลุมซ้อนเสื้อคลุมอีกทีหนึ่งนะแบบว่ามีปกเสื้อที่แบบสูงขึ้น แล้วก็ มีท้ายข้างหลังด้วยนะแบบว่าเป็นหางอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆลิกานะแล้วก็ต่อไปนะฮะแล้วก็ต่อไปเลเวล3นะฮะก็จะเป็นแบบว่าค้างคาววนรอบตัวแบบนี้เลยนะส่วนเลเวล4นะก็จะแสงไฟทุกอย่างก็จะสว่างกว่าเลเวลอื่นๆเลยนะก็เนี่ยเลเวล2จะแสงไฟตรงเคียวแบบว่ายังมืดๆอยู่นะเลเวล3จะค่อนข้างสว่างนะแล้วก็เลเวล4สว่างมากเลยนะแล้วก็มีที่วนรอบตัวอยู่2อันนะฮะเป็นแบบว่าค้างคาววนแล้วก็เป็นวงแหวนวนนะฮะแล้วก็แสงไฟออกมาจากตัวนะแล้วก็ต่อไปนะฮะเลเวล5ต้องหันมาทางนี้นะในมือถือมันหันตัวไม่ได้นะมันต้องแบบว่ามันต้องวางตามที่มันให้วางอ่ะโอเคแล้วก็นี่ฮะนี่ก็คือหน้าตาของ Reaper เลเวล5นะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยก็ฐานเหมือนเดิมนะแต่ว่าค้างคาวจะโดนลบออกไปแล้วก็เหลือแค่วงแหวนแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะก็หน้าตาเหมือนกับเลเวลอื่นเลยนะแต่ว่าผ้ามันจะโชว์ชุดได้ดีกว่านะเพราะว่ามือมันไม่บังนะมือมันเอาไปปิดหน้าแล้วนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับสกิน Reaper ทั้ง 5 เลเวลของคลิปนี้นะเป็นประมาณนี้ก็เป็นสกิน Reaper Vampire นะก็โดยรวมก็ถือว่าดีไหมนะก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะก็เป็นสกินที่ค่อนข้างจะคุณภาพพอสมควรเลยนะคือแบบว่าได้ง่ายนะค่อนข้างใช้ง่ายก็แค่เสียเวลารอเวลาเที่ยงคืนหน่อยนะหรือว่าจะเสียเวลารอ time zone นะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะก็สกินนี้ถ้าสามารถเอาได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะถ้าเกิดเลยวันที่ 31 ไปแล้วก็ไม่สามารถเอาได้อีกแล้วนะซึ่งก็ถือว่านานอยู่นะสำหรับ 31 ตุลานะก็ ใช้เหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือนเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างจะมีเวลาเยอะนะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะก็ลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ